เป็นลำโพงมัลติมีเดียลำโพง sub ของ microlab นะครับตัวนี้ microlab นะครับ ลูกค้าบอกว่ามันมีควันออกมานะครับ ดูก่อนดีกว่านะครับ มันควันออกมาตรงไหนนะครับ บอกว่ามีควันออกมานะ ยังไม่เสียบปลั๊กดีกว่านะ เดี๋ยวมาดูก่อน มันควันออกตรงไหนนะ ต้องหมุนน็อตออกมาก่อนนะจะรู้ว่ามันควันออกมาตรงไหนซะก่อน ถ้าเสียบปลั๊กเดี๋ยวควันออกเนี่ยมันจะไม่เห็น เดี๋ยวมาดูว่าควันออกตรงไหนนะครับ อืม มันก็มีกลิ่นเหม็นไหม้อยู่นะ โอ้นี่ไงครับ โอ้ไม่น่าแล้วลูกค้าบอกว่ามันควันออกมานะครับ <laughs> เออมันเป็น ไอ ซี นะครับ เป็น ไอ ซี โอ้ยเบอร์อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะครับนะ เอาออกมาได้ไงอ่ะ น่าจะเป็นการนี่น็อตตรงนี้จุดนี้แล้วก็ ไอ ซี เลยนะครับนะ หรือเพื่อนจะดูดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ได้หมดได้หมด โอ้ เบอร์อะไรอ่ะเนี่ย C แตกด้วยนะครับนะ C แตกด้วย C แตก ไอ ซี ก็ระเบิด โอ้โหนะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆ เรื่อง ไอ ซี แตกเนี่ยนะครับ สุดยอดมองไหนวะ <laughs> เออ ตัวนี้มีแผ่นรองด้วยนะครับนะ แผ่นรอง ด้านหลังนะครับ ด้วยนะครับกันช็อตด้วยนะครับ อย่าทำหายนะครับเพื่อนๆโอ้ติดกาวด้วยนะครับนี่เลย เดี๋ยวมาดูเบอร์ ไอ ซี ก่อน นี่มันมี C แตกด้วยนะครับ C แตกด้วย ถ้าลูกค้าบอกว่ามันควันออกมาแล้วแกะดูก่อนเนี่ยไม่เสียบปลั๊กนะ ถ้าเสียบเข้าไปแล้วมันจะควันกว่าเก่า เบอร์อะไรเนี่ย เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือลักษณะของการ ไอ ซี ไหม้นะครับ เห็นไหม ผมพยายามโฟกัสให้ได้ ไม่ได้การเลยนะครับ แสงมันไม่ได้นะ โอเคนะครับ เห็นเป็น ไอ ซี ไหม้แล้วนะครับนะ เออ มันเบอร์อะไร เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ดูตะกัวออกนะครับนะ เนี่ย ไอ ซี เป็นแบบนี้เลยนะครับ แตกเลย เห็นไหม เห็นไหม ถ้าถ้าเป็นแบบนี้เสียแน่นอนครับ เบอร์อะไรก็ไม่รู้แล้วทีนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับนะ ตัวนี้มันเป็นเจ็ดสองหกห้านะครับ ตัวนี้เหมือนกันไหม นะครับ โอ้ใช้เบอร์เดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็น ที ดี เอ เจ็ดสองหกห้านะครับ นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมันไม่เห็นข้างหน้ามันนะครับ มันมี เจ็ดสองหกห้า เออพอมาดูตัวนี้มันเป็น ที ดี เอ เจ็ดสองหกห้า นะครับนะ นะครับ ดำปิดปีเลย C แตกด้วย jumper ละลายด้วยนะครับ เออสิ่งที่จะต้องทำต่อไปก็คือเปลี่ยน C ใส่ jumper ทั้งสองเส้นนี่ที่มันละลายอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็เอา ไอ ซี ใส่ก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วล่ะครับ ก็น่าจะมีแค่นั้นนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ นี่ก็คือในส่วนของ jumper นะครับ ที่เป็นลวดนะครับ ที่เป็นลวด jumper มันขาดด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ตัวนี้ก็เอาลวดขาตัวต้านทานอะไรใส่นะครับ ลวดทองแดงเอามาขูดๆหน่อยก็ได้ สายไฟก็ได้นะครับ ตัวนี้ เป็นลวด jumper ที่ขาดอยู่นะครับ ดูด้วยนะครับ เผื่อบางที มันหลบสายตานะครับ ดูด้วย นี่เลยนี่เลยนะครับสำหรับผู้ที่สงสัยว่าไอ้ jumper ตัวนี้นี่ไงครับ ใช้ขาขาอย่างเงี้ยขาตรงนี้ของตัวต้านทานนะครับ นี่ไง เอามาใส่เข้าไปตรงที่มันละลายออกไปเนี่ยมันก็จะออกมาสวยงามแล้วเนี่ย เหมือนเดิมเลยนะครับ เนี่ยขาขาเนี่ยมีประโยชน์นะครับขาเนี่ยนะ นะครับเห็นไหมนะครับ ซ้ำนี่ก็มาเว้าให้หมู่ฟังได้ยังนี่ภาษาเอาขาตัวทัดท่านมาใส่ <laughs> C นะครับ C C นะครับนะ C C มันบวมตัวนี้นะ สี่พันเจ็ดร้อย ไมโครฟารัดนะนี่มันอ่านว่า สี่พันเจ็ดร้อย ไมโครฟารัดนะเนี่ย นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม นะครับนะก็เอาค่าเดิมมันมาใส่นะครับนะ <laughs> มันคนละยี่ห้อก็ช่างมันนะครับนะ ตอนนี้มันเป็นยี่ห้ออะไร D จุด S อะไรเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันเป็นยี่ห้อนี้นะ อ่านะยี่ห้อนี้เออคนละยี่ห้อไม่เป็นไรนะครับ ค่าความจุค่าไมโครเท่ากันก็คิดว่าใส่เลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> ใส่เลย สายลำโพงเข้ากะว่าจะลอง ไอ ซี ตัวที่เหลืออยู่ตัวที่มันไม่แตกมากเลยครับ มันก็ไม่ดังเลยนะครับนะ ก็แสดงว่าในส่วนนี้ ไอ ซี ตัวนี้ก็เสียด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มัน ดำปิดปีเลย แต่ตัวนี้ไม่เป็นไร แต่ว่าไม่ดังนะครับ <laughs> ไม่ดังแสดงว่าต้องเปลี่ยนด้วยนะนี่นะ
เล็บแมววันนั้น
มาในส่วนนี้นะครับได้เปลี่ยนสองตัวนะครับนะเป็น ไอ ซี สองตัวนะครับนะเปลี่ยนออกแล้วนะครับดังเลยนะครับ อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไร นอกจาก jumper นั่นแหละนะครับ ก็ ไอ ซี สองตัว เบอร์เป็น ที ดี เอ เจ็ดสองหกห้า นะครับ เจ็ดสองหกห้า นะครับสองตัวนี้ฮะ ตัวตัวอยู่ด้านนี้เป็นลำโพงตัวใหญ่นะครับซับวูเฟอร์ที่มันอยู่ในตู้เนี่ยครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้นะครับ เป็นลำโพงที่ออกไปข้างนอกมาหามาหาลำโพงตัวนี้ตัวเล็กนี่นะครับ ที ดี เอ เจ็ดสองหกห้า นะครับ ท่านเพื่อนหาไม่ได้ก็ใช้เบอร์ ที ดี เอ เจ็ดสี่เก้าเก้า นะ ที ดี เอ เจ็ดสี่เก้าเก้า มันจะเหมือนกันเลยแทนกันได้เลยนะครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับนะ ผมก็คงจะต้องประกอบเข้าไปแล้วทีนี้มันดังแล้วล่ะ เห็นไหม
แม่นว่าเฮา สิบ่ได้หากัน ลืมเราไป
และทีนี้ลูกค้าเจาะรูตรงนี้ด้วย ตัวนี้ต้องอุดด้วยนะครับ ไม่ให้ลมมันออกนะครับ ถ้าลมมันออกเสียงมันจะต่างไปสักเล็กน้อยอยู่นะครับ เจาะรูรู้สึกว่าจะ มีการดัดแปลงเอาสายต่อไปข้างนอกนะครับ ตรงนี้ก็คงจะต้องใช้ท่อหดๆอยู่นะครับ แล้วก็จะต้องอุดรูนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลมมันออกมาเสียงมันก็จะไม่ มันจะแตกต่างกันกับ กับที่ไม่มีรูนี้นะ ตู้นี้มันจะเป็นตู้ปิดนะข้างในเนี่ยครับ มันจะปิดนะ ไม่มีช่องรูระบายอากาศออก แล้วมันจะมีอีก ช่องรูมันจะอยู่หลังลำโพงตัวนี้ออกไปด้านหน้านะครับ ถ้ารูตรงนี้มันมันมีรูมันก็จะทำให้เสียงนั้นเปลี่ยนไปนะครับ โอเคนะฮะ
ความเก่า แม้ว่าเจ้า บ่จำสัญญา ในป่าตัดเล็บแมววันนั้น แม่นว่าเฮา สิบ่ได้หากัน
สิบ่ได้ฮักกัน
ลืมเราไปใต้คนบักคันมองเขาเคย
microlab นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ
อยู่กับอ้ายกินแต่บนบาลาเขา
มันเป็นรุ่นนี้ใช่ไหมรุ่น เอ็กซ์สาม
เขา
สองจุดหนึ่ง นี่ไหมใช่ไหม
พิซซ่าสักดาเขาดีดีบ่ได้ทุกข์ยากคืออาย
นี่นะ
บ่ได้ใจทองเขาแพงกับเป็นความไงมีแต่หัวใจ
มีแต่หัวใจพร้อมบักอร่อย
จะไปยังแรงน้ำเขาอ้อยต้อยทำแพ้
ก็เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยน ไอ ซี เป็น ที ดี เอ
ตลาดมาเบิ่งฮอดอาย
ก็ช่างมันเถอะพูดไปหลายครั้งแล้ว แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ หมดเวลาแล้วครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ แท็กซี่ก็มาหาได้ยังนี่ตีนห้างนั่น เออขาหักก็มา เออเออโอ้ยเป็นสื่อยังมากกับแบบเออ ไปไปไป หลอดหมอเนาะสูนี่ ขาหักก็มาเออเอาเอาเดี๋ยวจังพ่อกัน